การทำสมาธิ และอานิสงส์ของการทำสมาธิ สมาธิภาวนา4ประเภท ภิกขุทั้งหลาย สมาธิภาวนา4อย่างเหล่านี้มีอยู่4อย่างอย่างไรเล่า4อย่างคือ ภิกขุทั้งหลาย มีสมาธิภาวนาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน การได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ สติสัมปชัญญะ ความสิ้นอาสวะ ภิกขุทั้งหลาย สมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน เข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ภิกขุทั้งหลายสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำไว้ในใจซึ่งอาโลกสัญญา อธิฐานะทิวาสัญญา ว่ากลางวันฉันใดกลางคืนฉันนั้น กลางคืนฉันใดกลางวันฉันนั้น เธอมีจิตอันเปิดแล้วด้วยอาการอย่างนี้ไม่มีอะไรห่อหุ้ม ยังจิตที่มีแสงสว่างทั่วพร้อมให้เจริญอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ ภิกขุทั้งหลาย สมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ เวทนาเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกขุ สัญญาเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกขุ วิตกเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกขุ ภิกขุทั้งหลาย นี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ภิกขุทั้งหลาย สมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งอาสวะนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้มีปกติตามเห็นความตั้งขึ้นและเสื่อมไป ในอุปาทานขันธ์ทั้งห้า ว่ารูปเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สัญญาเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สังขารเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งอาสวะ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือสมาธิภาวนาสี่อย่าง